เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AiTOM Gaming Channel อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้จะมาให้ความรู้เกล็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการเคลียร์ข้อมูลของโทรศัพท์ ความจำในโทรศัพท์เต็ม เครื่องหนืดเครื่องหน่วง หรือเครื่องช้านะครับทำงานอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมด วันนี้ช่องเรานะครับ คลิปนี้มีวิธีการสอนแก้ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนเข้าไปหาตัวนี้นะครับผม เครื่องผมก็จะเขียนว่าโปรแกรมจัดการไฟล์ หรือบางเครื่องอาจจะเขียนว่าการจัดเรียงข้อมูล การจัดการไฟล์ประมาณนี้ ให้กดเข้าไปที่แฟ้มได้เลยนะครับ เราจะมาเคลียร์ข้อมูลใน Data โทรศัพท์กัน ซึ่งหลายๆ คนยังไม่เคยเข้ามาลบข้อมูลในนี้นะฮะ อันนี้ข้อมูลนะครับผมลบไปแล้วบางส่วน ลบไปแล้ว 5 กิกนะครับ เราจะดูข้อมูลยังไงว่าข้อมูล Data หรือที่เราเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆ มันจะมีข้อมูลอะไรหลายๆอย่างเด้งเข้ามาในมือถือของเรา ซึ่งมันสะสมมาตั้งนมนานแล้วนะครับ หลายคนและบางคนอาจไม่เคยรู้และไม่เคยกดเข้ามาที่ในโทรศัพท์ในการจัดการไฟล์เลย และไม่เคยเคลียร์ข้อมูลเลยก็ว่าได้ ของผมก็เช่นเดียวกันนะฮะวันนี้จะมาสอนวิธีการง่ายๆ เคล็ดลับง่ายๆ น่ารู้นะครับ อันดับแรกกดเข้าไปเลยที่โทรศัพท์มือถือของท่านครับ ของผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้กดเข้าไป อาจจะสอนช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะครับทำช้าๆเพื่อที่จะได้เห็นทุกคนทำตามได้ทุกคน พอกดเข้ามาที่ในข้อมูลโทรศัพท์มือถือของเรา เราก็เข้ามาที่ Android นะครับ ตัวนี้กดเข้ามาที่ Android เลยเรากดเข้ามาดูก่อนนะครับ ภายใน Android ของเราก็จะมีคำว่า Data นะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ ที่เราเข้าเว็บไซต์หรืออะไรต่างๆ นานานะมันก็จะมาสะสมอยู่ที่ข้อมูล Data ในเจ้าตัว Android ของเรา เราจะกดดูยังไงว่ามันสะสมมาเท่าไหร่กี่กิกกี่กิกแล้วความจำใน Data มันเยอะไหม เราก็กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้เสร็จแล้วก็มากดมุมขวามุมขวาล่างนะครับ บางคนก็จะอยู่ที่มุมขวาด้านบน 2 ขีดหรือ 3 ขีดก็แล้วแต่นะ กดคลิกเข้าไป 1 ครั้ง แล้วเข้ามาที่รายละเอียดของไฟล์ Data นะครับรอมันประมวลผล ข้อมูลที่เราเข้าเว็บไซต์ทุกอย่างต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดการ โหลดแอปพลิเคชันเล่นเกมอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นไฟล์ข้อมูลที่เบ็ดเตล็ดที่เราไม่ใช้ก็แล้วกัน เราจะมาลบมันทิ้งเพราะว่ามันสะสมมาเวลาเราเข้าใช้งานหรือเข้าใช้อินเทอร์เน็ตแอปพลิเคชันต่างๆมันเป็นไฟล์ขยะนั่นแหละที่เราไม่เคยลบออกเลยนะครับ ตอนนี้ไฟล์ของผมที่อยู่ใน Data เนี่ยมันเป็นไฟล์ขยะ เรายังไม่เคลียร์นะ มันทำให้เครื่องอืดหน่วงช้าติดขัดเครื่องค้างเราต้องมาลบตัวนี้ก่อนนะครับกดปิดไปเลยอันนี้ เราดู ข้อมูลของมันว่า มันมีอยู่เยอะไหมในนี้เราปิดไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาลบ วิธีลบทำไงเราก็กดตัวนี้ปกตินะครับ มากดตัวลบรูปขยะนะครับผม ลบออกเลย มันจะ เด้งคำว่าไฟล์ขยะใหญ่กว่า500 เมก จะถูกลบอย่างถาวรนะต้อง ชัวร์ๆครับเราก็ลบไปเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเพราะว่าไฟล์เรามันใหญ่กว่า500 เมกแค่นั้นเองมันก็ เด้งขึ้นมาเตือน ว่าเราจะลบทิ้งไหมคือเราก็ลบไปเลยปกติมันก็เป็นไฟล์ขยะอยู่แล้วนะฮะ เป็นไฟล์ข้อมูลที่เราเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ไปดูกันครับ ไปดูกันว่า หลังจากที่เรา ลบไฟล์ขยะใน Data Android ในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วความจำเราจะเพิ่มขึ้นมาไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม กดย้อนกลับไป โอเค ก่อนที่จะ เข้ามาในแอปตัวนี้นะความจำโทรศัพท์ของผมมันเหลืออยู่25 กิก พอลบไปก็มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 29.6 กิกะไบต์นะครับซึ่ง รอมทั้งหมดก็มีอยู่ประมาณ64 กิกนะอยู่ในนี้นะครับผม สรุปคือเรามาเคลียร์ตรงนี้นะ เคลียร์ขยะ ที่มันอยู่ใน Android ไฟล์ Data ของเรา ซึ่งเป็นไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งาน เราต้องลบออกไปให้หมดพยายามเคลียร์ทุกครั้งนะเวลาหรือเคลียร์สัก3 วัน 7 วันหรือ สัปดาห์หรือ2 สัปดาห์ก็ได้เข้ามาเคลียร์ตามนี้เลยนะครับโทรศัพท์ของเราจะไม่ช้าไม่อืดไม่หน่วงและไม่ค้างอีกต่อไปลองทำดูนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ Data สำหรับเป็นโฟลเดอร์ ไลน์หรือวิดีโอต่างๆก็เข้ามาลบในนี้ได้นะครับผม ก็ส่วนมากก็จะไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับคลิปหน้าจะมาให้ความรู้อะไรใหม่ๆก็รอติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ